กู โอ้โห เอาละ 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 แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ เป็นไง
Little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Brawl Stars นะครับ ซึ่งก็อยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Knockout อีกแล้วนะ หรือก็คือ Brawl Stars Knockout ผมบอกเลยว่า ตัวนี้ผมจะมาเล่น ลีออนนะ ในด่านเนี้ยผมบอกเลยว่า ลีออนของผมเนี่ย ค่อนข้างจะ เน้นในด้านการตอดมากกว่านะ ตอดเพื่อเอาท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็จะเอามาใช้ในช่วง เวลาที่สำคัญนั่นเอง โอเค ไหนๆก็มาแล้วก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย let's go โอเค นี่ ผมจะออกทางซ้ายก่อนนะ จากนั้นก็หาวิธีตอดมันนะ แน่นอนว่าถ้าไม่ตายจะยังไม่ใช้นะ แล้วทำไมเพื่อนเรามาอยู่ตรงนี้กันหมดวะเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนครับ โอ้โห คือมากระจุกตรงเดียวกันหมดเลยเดี๋ยวก็เละหรอก แน่นอนว่าผมจะเน้นตอดไปเรื่อยๆนะ ยิงไปเรื่อยๆ เพื่อเอาถ้าไม่ตายนะ เมื่อผมได้ถ้าไม่ตาย ผมจะใช้ในเวลาที่สำคัญมากๆนะ เอาเน้น โอ้ย เน็ตแห่งสวยเอ้ย โอ้ เน็ตแม่ง หงุดหงิดเลย เน็ตกู โอ้โห เอาละ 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 แตกหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับ เป็นไง ผมบอกแล้วว่าต้องใช้ในช่วงสำคัญ ไง ต้องขอโทษเพื่อนเลยนะครับ เกมแรกที่ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ ทำไมเพื่อนเรามาทางเดียวกันหมดวะ คือแบบว่ามาทางเดียวกันหมดมันเสียเปรียบนะครับ แบบว่ามันให้เขาลุมชะกรรมได้ง่ายนะ ต้องมีคนนึงไปดักขวาด้วย ทำไมกูไม่ไปเองวะ ถ้ากูไปเองก็เรียบร้อยตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โห โง่ตั้งนาน โอเค เห็นปะ เอาละ จะล่อพวกมันออกจากกันก่อนนะขั้นแรก แล้วก็ตอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาได้เปรียบอยู่ เอาละ ตอดไปครับ ตอดไปครับ เอาละครับทีมเราก็ได้หนึ่งแล้ว เอาสวยนะแตก
Easy.
มาดิ อยู่ไหนอยู่ไหนตัว อยู่ไหนตัว เยี่ยมชนะ <coughs> มาต่อกันที่เกมที่2ครับ แน่นอนว่าสเต็ปเดิมนะคือการตอด จะตอดเพื่ออันนี้นะครับเพื่อเอาถ้าไม่ตายนะครับ โอ้เพื่อนเราโดนลุย เอาละ ไปหลบอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ต้องใช้อีกอันนึงว่ะ เอาแล้วเหลือผมคนเดียวอ่ะ งานหยาบว่ะเฮ้ย22 วิกับ3ตัว อ๋อ งานหยาบเกินไปว่ะโอ้โห <coughs> เพื่อนเราแม่งชอบมาตรงเดียวกันว่ะไม่รู้เป็นไร เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงผมเกือบแตก เอาละ ตอนนี้ได้อยู่ เอาเกือบแตกหมดแล้วนะเอาดิได้แล้วนะ โอ้เห็นว่ะ นึกว่าจะไม่เห็นไหม ได้อยู่เนี่ย อ๋อเจ็บมาก ตอนนี้ผมต้องตอดให้ได้ถ้าไม่ตายก่อนนะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องรีบ ตอดไป เยี่ยม เอา แตกโอ้ผมก็แตกเหมือนกันว่ะ ทาร่าทาร่าอีก3 วิทาร่าทาร่าโอ้โหวิ่งไม่ทันเขา โอ้โหทาร่าเอ้ย โอเคเกมสุดท้ายนะแน่นอนว่าออกขวาดีกว่านะเพราะว่าพวกนี้ชอบมาทางซ้ายกับผมไม่รู้เป็นไร เอาจริงผมถนัดซ้ายนะครับ ผมชอบออกซ้ายมากกว่าเพราะว่าทางซ้ายมันทำให้ผมแบบ อัตราวิน 100% นะ เฮ้ยสวยดี เอาละผมจะใช้ตัวล่อก่อนนะ โอเคครับดูตำแหน่งแล้วตามเลยเพื่อนตามเลย เอาดิล็อกให้แล้วเนี่ยแตก ดี ตามมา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 ล็อกให้ล็อกให้ล็อกให้ อยากมีคนคุยด้วยจังเลยว่ะถ้ามี Discord เนี่ยแจ่มแน่แตกนี่แหละนี่ สวย โอเคครับ ออกขวาเหมือนเดิมนะเราอะ ประมาทไม่ได้เลยนะด่านเนี่ย คือถ้าประมาทเนี่ยเจอจังๆแบบไม่รอดแน่ๆ เหมือนผมโดนเล่นว่ะเฮ้ย มันเล็งมาทางผมตลอดเลยเอาเพื่อนเราแตกว่ะ ดี ดีดีโผล่ไม่ผมเห็น แตก ดี ดี เฮ้ยไม่แตกสักตัวเฮ้ยโอ้ บัดซบเอ้ย โอ้ พลาดพลาดพลาด แม่งพลาดเพราะผมเองแหละ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ ต้องแก้มือให้ได้ แต่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เกมมันต้องดำเนินไปเรื่อยๆ เอาละต่อได้แล้วผมได้ถ้าไม่ตายแล้ว ตอนนี้แค่รอนะ แค่รอให้เพื่อนเปิดประเด็นให้ได้ก่อนนะ เอาละ แตกแน่ แตกแน่แตกแน่จะไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้ว ดีดีดี ออกขวามาตอดให้เพื่อนก่อนผมจะตอดให้เพื่อนก่อนมาตาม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  เข้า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 เลยเข้าเลยเข้าเลย แตกแน่แตกแน่แตกแน่นี่ไงเรียบร้อย <laughs> สะใจว่ะเฮ้ย โอเคมาก็ชนะไปแล้วนะสำหรับเจ้าตัวลีออนของผมนะบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะสำหรับเจ้าตัวลีออนแนะนำเลยเล่นแบบผมเนี่ยคือ ตอดไปเรื่อยๆนะให้ได้ถ้าไม่ตายก่อนหรือถ้าคิดว่าเจ๋งแม่น บุกเลยก็ได้นะเพราะว่ามันมีตัวล่ออยู่ลีออนน่ะสามารถล่อให้ฝ่ายตรงข้ามยิงก่อนได้ มันมีเยอะมีครบตัวเนี้ย แล้วผมก็มีพลังเสริมที่แบบเวลาผมใช้ถ้าไม่ตายปุ๊บผมจะเพิ่มเลือดได้ใช่ไหมผมเลยกล้าวิ่งเข้าไปหาเขาได้ไง แน่นอนว่า พอผมโดนยิงปุ๊บมันก็จะเด้งเลือดทีละพันทีละพันสู้ได้อยู่แล้วนะ ส่วนนี่ผมมีนี่ด้วยนะ คือบอพาร์ตมันมาใหม่แล้วไง มันมีภารกิจอันเนี้ย คือได้ 1,000 เลยนะอย่างเยอะเป็นการเล่นแมปน็อกเอาท์นี่แหละนะก็ลองไปเล่นกันได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตาแรกก็มีเน็ตหลุดนิดหน่อยนะก็จะเอาลงด้วยแล้วกันโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ดีกว่านะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม